แม่เต็มกำเลยครับคีบ เต็มหัวคีบเลยครับเต็มปากคีบเลยคีบแบบนี้ โอ้โห <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ก็ไปอยู่กับผมนะครับช่องคิงปากกังมุงนะครับ ก็คลิปนี้ก็พามาดูเจ้ากุนฟูนะครับ KOMATSU พี ซี สองร้อยขีดสามนะครับหรือว่ารุ่นสาม แม่ มันอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับกับรุ่นห้านะครับ รุ่นสามนี่ ก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็เราจะตายเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆกับ เครื่องจักรตายเจอที่ไหนตายที่นั่นนะครับสโลแกน กี้มันอยู่สองกันนะครับ ก็ด้านโน้นก็เป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ จี นะครับ KOMATSU รุ่นหนึ่ง ก็คลิปนี้เรามาจัด รุ่นสามนะครับ KOMATSU ก็รุ่นนี้นะครับถือเป็น รุ่นอนุรักษ์เลยนะครับรุ่นนี้ รุ่นจอดแล้วนะครับ ก็สมัยนี้ก็มีแต่รถใหม่ๆนะครับประมาณ แต่รถ รถรุ่นนี้นะครับได้ความทนนะครับ ได้ความทนความแข็งแกร่ง ทนทานนะครับเป็นรถที่อายุเรียงนามเนี่ยหลายปีแล้วนะครับ ดูสิบล้อนะครับ อายุเท่ากันเลยครับ ก็ปกติอาจมย่างนะครับ รถไซส์ขนาดสองร้อยนะครับแล้วก็เป็นรถ ที่ว่า อายุหลายปีแล้วนะครับมาทำงานให้เราเห็นคีบไม้อยู่แบบนี้นะครับหรือว่าหาชมยากนะครับ ต้องใช้คำนี้เลยครับ ก็เป็นการคีบอ่าปลายไม้นะครับปลายไม้ยางหรือหรือว่ากิ่งนะครับ นะครับ กิ่งด้านบนแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าปลายไม้นะครับ ก็มีแทรกเตอร์เดียสุนีนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ กำลังดันตางอยู่นะ ถือว่าเก่าหมดนะบริษัทนี้ มีแต่ความเก่าความต้นนะครับความดุดัน หน้าฝนนะเราจะเห็น อ่าคลิปดันใต้นะครับ ในแปลงเนี่ยโอ้โหมันมากครับแทรกเตอร์สองตัวนะครับ ก็มี รถแบ็คโฮนะครับ มาเจมด้วยดันใต้ เอาต่อยไปครับ โอ้ ถือว่าอาร์มยาวมากครับรุ่นสาม อ่ะบูมกับอาร์มเนี่ยยาวนะครับ KOMATSU บูมกับอาร์มนี่ยาวมากนะครับรถ รุ่นนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นบูมเดิมหรือเปล่านะครับบูมกับอาร์มเดิมหรือเปล่า ก็มีปะนะครับตั้งบูมตั้งอาร์ม ก็รถถือว่าหลายปีนะครับผ่านอะไรมาเยอะ โอ้ ก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ บายบายครับสวัสดีครับ